สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็จะมา รีวิวให้ดูกันนะครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ เป็นอุปกรณ์เรียกว่า IC นะครับเป็น IC ภาคขยายเสียงนะครับซึ่ง ในยุคก่อนนะครับก็ จะมีพวก IC ขยายเหล่านี้นะครับก็อยู่ในเครื่องขยายหลายๆรุ่นหลายๆแบบนะครับก็คือทั้งเครื่องที่มียี่ห้อแล้วก็เป็น เครื่องธรรมดานะครับก็จะมีใส่พวกนี้มานะครับสำหรับ ตัวที่ใส่มากับตัวเครื่องนะครับในยุคแรกก็จะเป็นเกรด A นะครับเขาเรียกว่าของแท้จากโรงงานนะครับแต่สำหรับ ที่เขาขายกันทั่วไปนะครับบางทีมันก็มีของเกรด B นะครับก็คือเกรด B ไม่ได้หมายความว่าเป็นของเทียมนะครับ ในสมัยยุคนั้นนะครับมันจะมีเกรด B ด้วยนะครับ แต่สำหรับ ในยุคก่อนเนี่ยมันจะมีของแท้อยู่นะครับก็คือเกรด A อย่างที่ผมให้ดูอยู่เนี่ยนะครับเป็น IC STK เบอร์ 435 นะครับซึ่งเบอร์นี้สมัยก่อนเขาใช้กันหลากหลายนะครับ ก็อาจจะใช้ในเอามาเป็น DIY นะครับประกอบเป็นแอมป์ขยายเสียงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับแล้วก็ มันจะอยู่ในเครื่องเสียงที่คนไทยนิยมอยู่นะครับอย่างเช่นพวก Rising นะครับ อย่างตัวนี้ ผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับตัวนี้ก็ใช้ใน Rising ที่คลิปก่อนนะครับที่ผมเปลี่ยนไปนะครับก็คือของเดิมมันเสียนะครับแต่ว่า ตัวนี้ที่ผมยังมีเก็บอยู่เนี่ยนะครับก็คือผมก็ซื้อมาเก็บไว้นะครับนานแล้วทีนี้ว่าตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ย มันยังเป็นของแท้อยู่นะครับก็คือ เกรด A นะครับประมาณนี้นะครับมันจะมีเขียนตัว A ตัว A อยู่นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับของแท้รุ่นนี้ก็จะมีเขียนเกรด A นะครับแต่ว่า มีบ้างเหมือนกันนะครับที่ว่าของติดจากโรงงานไม่มีพิมพ์ตัวเกรด A แบบนี้มานะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับถ้าสมมติว่า ไม่ได้พิมพ์ตัวเกรด A แบบนี้นะครับเราก็ดูตัว รหัสตัวนี้นะครับตัวเล็กๆนะครับอันนี้คือจะแนะนำ วิธีที่เป็นของแท้นะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังทุกตัวของแท้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหมายเลขนะครับ หมายเลขจะพิมพ์แบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะพิมพ์ให้ดูว่ามันจะมีหมายเลขด้านหลังอยู่นะครับ จะเขียนเบอร์นะครับ435ตามด้วยรหัสของเขานะครับก็ทุกตัวจะเป็นแบบนี้นะครับ อย่างเบอร์นี้เป็นเบอร์435 STK นะครับมันก็จะมี435แบบนี้นะครับอันนี้คือวิธีดูนะครับ แต่ถ้าของเทียมปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่ตีตัวเลขแบบนี้นะครับ ก็คือปัจจุบันนี้ที่มีขายอยู่นะครับก็ยังมีนะครับเบอร์นี้ก็สั่งจากเมืองนอกพูดง่ายคือของจีนนะครับก็ใช้ได้บ้างไม่ได้มั่งนะครับของจีนก็รู้ๆอยู่นะครับเขาก็มีเบอร์นี้ขายอยู่ตัวก็ 400-500 นะครับรวมส่งประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าก็คุณภาพก็นะครับต้องวัดดวงนะครับแต่สำหรับ ตัวนี้เป็นเกรด A ที่ผมซื้อมาเก็บไว้ตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับถ้าใคร สนใจ หรือว่ามีเครื่องเสียงเบอร์นี้มาก็ติดต่อมาได้นะครับก็หมดแล้วก็หมดเลยนะครับตัวนี้ ตอนแรกตั้งใจว่าเก็บไว้เองแต่ว่าเครื่องเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อย มีมา ที่ต้องใช้งานแล้วนะครับเบอร์นี้นะครับ ก็ ถ้าไม่มีใครสนใจก็จะเก็บไว้เองนะครับตัวนี้ STK435 นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับคุณภาพเสียง STK นี่ก็ เสียงก็ดีอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็ใช้ได้ก็คือส่วนประกอบของมันข้างในเนี่ยนะครับ ก็มันก็จะเป็นขยายนะครับขยายก็คือเอาชุดขยายเสียงธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับแล้วก็ เอาไปยุบรวมให้เป็นอยู่ข้างในนะครับซึ่งค่อนข้างจะเหมือนกับว่าสมบูรณ์เลยนะครับ คือข้างในนี่ประกอบด้วยวงจรเยอะๆนะครับก็คือวงจรขยายนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับแค่เอามาต่ออุปกรณ์ภายนอกต่อไฟเข้าไปแล้วก็ต่อลำโพงมาก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ การแบ่งของเขาคือตัวนี้เป็นสเตอริโอนะครับแบ่งครึ่งอย่างนี้นะครับ ก็คือนับไปเลยนะครับขามีกี่ขานะครับ ก็คือ ซีกซ้ายครึ่งหนึ่งก็เป็นข้างซ้ายครึ่งหนึ่งเป็นข้างขวาแบบนี้เราดูขาแบบนี้นะครับ สำหรับการตรวจเช็คนะครับก็มันสามารถวัดไฟได้นะครับตัวนี้ก็ตรวจซ่อมได้ถ้ามีหลักการซ่อมนะครับ เพราะว่า เราใช้วิธีวัดไฟเอาว่ามันเสียหรืออะไรประมาณนี้นะครับมันสามารถทดสอบกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวให้ดูก็ประมาณนี้นะครับให้รู้จักว่า IC ขยาย ที่ว่ามันใช้ในสมัยก่อนมันก็จะมีแบบนี้อยู่ด้วยนะครับนอกจากที่ท่านเห็นอยู่ว่า มันมีหลายๆตัวนะครับ มันก็จะมีตัวแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับที่เป็นตัวขยายเสียงนะครับก็ให้ดูไว้ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอ รีวิวให้ดูแค่นี้นะครับ สำหรับ IC STK นะครับซึ่งเป็น IC Stereo IC พวกนี้มันจะมีทั้งแบบโมโนและสเตอริโอนะครับบางตัวก็จะเป็นโมโนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสเตอริโอหมดนะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งบางเครื่องเนี่ยจะมี2ตัวนะครับซ้ายตัวขวาตัวซึ่งอาจจะเป็น4 channel เลยนะครับก็คือ ตัวหนึ่ง2 2อะไรประมาณนี้นะครับบางตัวนะครับแต่ว่าโมโน จะไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่จะตัวนึงก็ทำเป็นสเตอริโอเลยนะครับตัวนี้ จริงๆรุ่นนี้จะเป็นภาคขยายที่ทนทานอยู่พอสมควรนะครับ ก็คือระบบมันก็เหมือนภาคขยายทั่วไปนะครับก็คือจะเป็นระบบ OTL กับ OCL นะครับก็เหมือนกับขยายทั่วไปนี่แหละครับ สำหรับ ท่านใดที่ยังไม่แน่ใจว่า OTL หรือ OCL ยังไงก็ศึกษาเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับก็จะเข้าใจนะครับผมบอกนิดหนึ่งว่าถ้าเป็น OTL เนี่ย ก็คือเราไม่ต้องกลัวลำโพงจะมีไฟรั่วออกมานะครับเพราะว่ามันจะมีตัวป้องกันอยู่นะครับแบบนั้นนะครับ ถ้าเป็น OCL ก็ถ้าเกิดตัวนี้มันช็อตอะไรเงี้ยไฟมันก็ออกลำโพงเลยนะครับก็ อันนี้ก็บอกไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ